แตงโมห้าสิบบาท กับข้าวสูงก็มีพี่น้อง ของหวานเทียบ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปสวยด้วย
<laughs> มาพอตลาดกลางป่าพี่น้อง ตลาดวัดเนินสว่าง <laughs> อยู่กลางป่ามันเลยพี่น้อง ป่ามันแดดมันนอนเลย ข้างโมโหว่าถึงได้ยังรถแรงยังไวเลย เอาไปเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งตลาดวัดเนินสว่าง ตลาดวัดเนินสว่าง โอ้โห เนื้องัว โอ้ต้มแล้วก็มี เนื้อหมูพี่น้องเต็มเลยหัวหมู
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรหาเจ๊ปาดูเขาอยู่บ้านไหมเดี๋ยวเขาเข้าจ่ายให้ ถาม นั่นแหละบ้านคู่สองหลังนั่นแหละหลังกลางอ่ะ
เห็ดสำเร็จรูป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ร้อยสามสิบบาทไก่ แยกเป็นถุงให้เลยพี่น้อง เจ้าของตลาด แตงโมห้าสิบบาท น้ำดอกไม้สี่สิบบาท กับข้าวสูงก็มีพี่น้อง ของหวานเทียบ
สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปสวยด้วย
<laughs> โอ้โลละสามสิบเหรอ
สามสิบจ้ะ ตัวเองกินอะไรแล้ว อะไรดีจ๊ะปลาดุกเปล่าคะ
เหรอ ขายยังไง
โลละแปดสิบจ้ะ
เหรอ
ทิวทัศน์ภูเขางามแม่พี่น้องเนี่ย มาจากตลาดแล้วมาเห็นในภูเขาเนี่ย เออถนนเส้นนี่มาจากเส้นมันบึงแกงพี่น้องลัดเขาไปบันคายพี่น้อง กิโลเมตรที่สิบสี่เนี่ย บันคายสิบเจ็ดกิโลระยองยี่สิบเก้ากิโลนี่เฮ็ดไหมพี่น้องถนนเส้นเนี่ย อ้อมมาให้รถเดินกลับไปกลับมาเลยเนี่ยมีกำแพงกันหมดเนี่ยนี่คือเบอร์ถนนพี่น้องเนี่ย สามสี่เจ็ดหนึ่งเบอร์ถนนนี่เบอร์มันเนี่ย ถนนทิวทัศน์งามแห่งเลยสินี่ เวลาขับมามันจะมีภูเขาพี่น้อง มีภูเขามีหมู่บ้านชนบท ดังพืชหลังไฟควนกรุ๊บเลยพี่น้องเออเนี่ย มันเป็นออกมาจากเมืองนิดเดียวแต่ว่ามันเป็นคือยังเนี่ยเห็นพี่น้องเห็นควันไฟในภูเขาอ่ะ <laughs> เออเนี่ยชีวิตเป็นนกคนนอกเขาอยู่จำมาให้ตามหน้าเขาเนี่ย จูดไฟจูดอย่างลงเขากินลิงกินลิงเลยพี่น้อง โอ้ลงเขากินลิงลิงเลย คักๆเลย แม่จากตลาดมาแล้วกันเนี่ย เส้นนี้มันจะไปบันค่ายพี่น้อง สร้างเฮ็ดใหม่เลยเนี่ย สีเลนในฝั่งละสองเลนเนี่ยกันคางพร้อม สองขางทางกันพี่แต่ปลายางพี่น้องเออดีใจนะพี่น้องอยู่ ยางก็เป็นราคาดีอยู่ มันกับเขาที่นี่พี่น้องโอ้ยบอกขึ้นราคาเลย พี่น้องปลูกมันปลูกเขาก็เจ๊งกันไป โทษรัฐบาลก็ไม่ได้เจ้าของเลือกไม่เอง เออเวลาไปกากับเบิ่งน้ำว่าเขาเฮ็ดหยังแหน่ เขาโกงเงินไปใส่แหน่เบิ่งน้ำเบิ่งแหน่เลยพี่น้องโอ้โห เสร็จเบิ่งนี่ ทางจะเป็นลงเขาเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาตลอดเลยพี่น้องทางสองกลางทางเนี่ย วิวทิวทัศน์งามแห่งเลยเนี่ย มาแต่เสร็จมันบึงแกงอ่ะ ลัดมาใส่บ้านค่าย โอ้ย โค้งเป็นโค้งพี่น้องโค้งเป็นโค้งทั้งสั้นทั้งโค้ง เอาเลยพี่น้องเนี่ย หอตอนแรกหาโมงแรงแดดก็แห้งขนาดเลยแดดอะ แดดแจ่มก็เราได้หาโมงแรงยังแดดแจ่มเลยอ่ะ รถก็ค่อยหลายแล้วพี่น้องเสร็จเนี่ย รถหน่อย แลนมากก็มีหมูแลนอยู่ ถนนดีแค่นี้พี่น้องหลุมเหลือโมมี่เลยหลุมเนี่ย สางเขาก็แล้วเนี่ย กันสองฝั่งทางเรียบร้อยเลย ทางกันอย่างดีเลยแต่ขอเสียอย่างหนึ่งพี่น้องผมมียูเทิร์นพี่น้อง ถนนเส้นนี้ยูเทิร์นหายากแข้งเลย เพราะฉะนั้นไม่ได้ครับขับไปขับมานี่ยากแข้งเลยรถมอเตอร์ไซค์ได้ย้อนสอนเอาว่าอย่างมันโมมียูเทิร์นให้เขาอ่ะ ย้อนกลับมาต้องระวังแน่ ไกลมาเส้นนี้ระวังแน่ภูเขาหลาย บ้านค่ายสิบสามกิโลระยองยี่สิบห้ากิโล เส้นนี้เลยพี่น้องเฮ้ยโค้งเป็นโค้งเลย โค้ง ม้วนเป็นตัว วงกลมเลยพี่น้องโค้งอ่ะโอ้โห ปั๊มน้ำมันที่ฝั่งมีพี่น้อง ปั๊มน้ำมันหน่อย ทางดีขนาดเลย มีภูเขาทั้งสองฝั่งเลยพี่น้อง สองฝั่งทางมีภูเขาเนี่ย ตลาดก็มีของ ตลาดของบ่หลากหลายแต่ว่าเป็นของพื้นเมืองพื้นบ้านเฮาอะบ่แพงพี่น้องเออผู้ซื้อกินอยู่ดีกว่าแถวแถวในเมืองอยู่ พอเศรษฐกิจมันก็ มือเศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ ขายแพงก็มีไผซื้อพี่น้อง ตลาดก็เป็นที่ย่างอยู่ตลาดถึงวัดเลยติดวัดได้ตลาดเนี่ย ทางมากอะเนี่ย คิงนิ่งคิงนิ่งในห้างมาเนี่ยรถก็บ่ค่อยมีหรอกน้อยแห้ง เอาเลยเนี่ยโอ้ย มันทางกันใส่กันอย่างดีเลย ระวัง ขอความระวังคือย้อนสอนหลายแห่งเลย ซาลงซาเล้งย้อนเต็มเลยพี่น้อง อ๋อนี่ยูเทิร์นมีแล้ว โอ้โหยูเทิร์นนะเพื่อจะคอยเห็นยูเทิร์นแต่ละอันนี่ไกลแห้งเลยสี่ห้ากิโลอ่ะ มียูเทิร์นของหนึ่ง ไกลแห้งเลยแต่ว่ายูเทิร์นหนึ่งมันสี่ห้ากิโลอ่ะ เพราะฉะนั้นบ้านใครอยู่แถวนี้ขับรถนี่โอ้ยไกลครับ
ปิดคลิปได้เลย
เออ สำหรับคลิปนี้กับเช้าเนี่ยพี่น้องฝากไปน้ำซ้ำนี่แหละทางมาเมืองทางเมืองตลาด ชนบทบ้านนอกเข้า อยู่ในเมืองแต่ว่าเป็นแบบบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเออ ฝากกันตรงนี้พี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ